สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase นั่นเอง
ยูฮู
ซึ่งในครั้งนี้นะคะ พี่แป้งและเพื่อนๆเนี่ยจะมาเป็นแก๊งหนูโจรสลัดกัน
ว้าว
ซึ่งเจ้าตัวหนูโจรสลัดนี้นะคะ เป็นตัวป่วนเกมแบบสุดๆเลย ถ้าอยากรู้ว่า skill เป็นยังไง
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับผม
เย
ว้าว
้
โอเค เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีหนูที่นอกคอกอยู่คนหนึ่งชื่อ
เฮ้ย
Sir Mikey
เฮ้ย
ผมเปลี่ยน
ยังไงล่ะ
รีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยน
แล้วอย่า
เฮ้ยรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนเลยนะ
เอ๊ เรากะลาสีหนู
เฮ้ย
ต้องเชื่อฟังกัปตันอย่างฉันนะ เพราะฉันกลายเป็นกัปตันหนูเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห
ได้เลย
ซึ่ง
ก็
กัปตัน
แมวที่จะมาสู้กับเรานะคะ
แพงอ่ะ
เป็นเจ้าทอมแบบธรรมดาธรรมดา มาดูดีกว่าว่าพวกเราจะสามารถสู้เขาได้ไหม
ผมอยากเห็นระเบิดสี่ลูก
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องลุ้นก่อนว่าใครจะแพลวๆกว่ากัน
คือต้องบอกว่าระเบิดเนี่ยระวังโดนเพื่อนด้วยนะเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนโดนนี่ก็มีดำเหมือนกันนะ
วางไปเลยสี่ลูกรอบๆ
งั้นวางพร้อมกันสี่ลูก
ดำนี่คือตัวดำ
ใช่ตัวดำ
อ่า
มาแล้วครับผม คนที่โดดเด่นนั่นก็คือหนู zbingz
โอ้ย
เอ้ย
ออกไป
ทำไมคุณต้องพูดแบบนั้นด้วย เอาล่ะ ฉันจะลองไปที่ห้องอเนกประสงค์ดูนะเจ้าพวกกะลาส
ผมมาดูห้องเฮ้ยห้องนอนเจอห้องนอนเจอ
ี
EXP ครับผม
เฮ้ย ใช่เปล่า
แล้วก็ข้างข้างข้างห้องนอนก็มี
โอ้โห รู้สึกว่าด้านล่างเนี่ยนะคะ จะมีชีสหนึ่งก้อนด้วยนะ แล้วก็ทางฝั่งด้านบนโอ้ย EXP อยู่ข้างบนหมดเลย
ผมเก็บไปแล้วอันนึง
แล้วแต่แมว
เจ้าแมวกำลังเดินทางตามหาหนูอยู่ นี่นี่นี่แปลว่าเจ้าแมวอยู่แถวแถว EXP ตรงนั้นน่ะชั้นบนสุดใช่ไหม
ใช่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 
ผมเก็บไปแล้วผมจะ
เฮ้ยฉันจะต้องไปหลอกล่อมัน ตอนนี้เราปลุกน้องหมามาก่อนแม่มีใครมาที่บ้านฉันเหรอฉันตรวจตราดูแถวนี้สักหน่อยว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยแมวอยู่กับผม
พี่ได้ EXP สองก้อนเลยนะครับ
ว้าย ลงมาเลยลงมาเลยล่อมันลงมา
เฮ้ยผมมีก้อนหนึ่งผมมีก้อนหนึ่ง
ฉันปลุกชีพจรหมาแล้วเนี่ย หมาตอนนี้ตื่นขึ้นมา
หาที่หลบก่อน
พร้อมกับนักล่า สัญชาตญาณนักล่าของแท้ เฮ้ยหุยตอนนี้
5วิ 5 วิ
มันกำลังเดินมาที่ห้องอาหาร พวกเราขึ้นไปในที่สูง
ผมหลบอยู่ผมหลบอยู่
ปูนปูนป
อย่าให้มันได้ skill อย่าให้มันได้
ูน
skill
เอ้ยอย่าให้มันตบเราได้นะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่9วินาทีเท่านั้นนะคะ กับการหลอกล่อแมวให้ไปที่อื่น
ห้องนอนห้องนอน
ฉันจะเฝ้าชีสอยู่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยคุยกัน
เฝ้าทำไมเราพวกเราไปแค่หุ่นยนต์เท่านั้นเองโอ้ยแมวอันนี้
เฮ้ย
เรียบร้อย
เพื่อน
อาจ
ครับ
อย่าไปห้อง
จะเป็นแมวที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ
อย่าไปห้องนอนอย่าไปห้องนอน
เราจะ up skill ระเบิดกับเหรียญไป งั้นฉันจะไปที่ห้องที่มีเหรอห้องอาหารไหม
อย่าไปห้องนอนอย่าไปห้องนอน
ผมจะไปมีแล้วห้องนอน
อ้าว ห้องนอน งั้นฉันไปห้องอาหารนะ เฮ้ย
อ่า
โอ้ยเฮ้ยห้องอาหารมีกับดัก
โห
เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรฉันออกมาเรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่า เราจะขึ้นไปเอาชีสอันแรก
งั้นเราก็ไปวางระเบิด
ไปไป
เฮ้ยทุกคนฉันเจอแล้วว้าย
โอ้แมวหายตัวแน่เลย เฮ้ย
อุ้ย
ว้ายฉันเจอแล้วฉันเจอแมวแล้วมันจะไม ไม่ใช่เจอชีสอะเฮ้ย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 ใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยฉันทีนี่เราใช้ของที่เรามีนะคะนั่นก็คือเหรียญนี่คือเหรียญที่เราได้มาจากเกาะ
อยู่ไหน เรา
เกาะ อะไรวะเนี่ยเกาะโจรสลัดละกันมาแล้ว
เกาะ
มันอยู่ไหนไม่ไหน
ครับผมป่าเข้าไปโอ้โหแมวชักดิ้นชักงอไปดิเฮ้ยนั่นแกกล้าดียังไงมาป่าฉันละนานา
ไหนไหนไหน
ฉันกล้ามาก
เฮ้ยเพื่อน
ตอนนี้มาอยู่ไหนครับ
ด้วย
อุ้ยข้างล่างเลยข้าง
อะไร
เจอยัง
ล่างข้างล่างโอ้โห
โอ้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ ย
โอ้ยผมตายผมตาย
พี่
ตายได้ไงพี่กีตายได้ไงอย่า
มา
มันตี
ไปกลัวอย่า
แล้วนะ
พี่
ไปกลัว
ชีส
แล้วก็ระเบิดคามือ
ฉันกำลังมาแล้วฉันกำลังมาแล้วตอนนี้รู้สึกว่าด้านบนตรงนี้นะคะมันจะมีโต๊ะจรวดอยู่แป้งทำการบอมมันเลยนะกัน5 4 3 2 1ปูนปูน
ต่อไม้ระวังซ่อมเอ้ยวางระเบิดวางระเบิดดิ
นี่ไง มันระเบิดไป
เออ
ช่วยแล้วช่วยแล้วไปไปไป
แล้ววู้ฮู้
เอาโอ้ยเว้ย
เอ้าพี่
โอเค
อือหือ
เป็นไงบ้างเพื่อนเป็นไงบ้าง
ได้ไหมได้ไหม
พี่ล้มพี่ล้มพี่ล้ม
โอ้ร้อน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 
ไปหลบพี่ไปหลบ
เราต้องเติมพลังของเราสักเล็กน้อยตอนนี้พี่กิจโจรสลัดกิจโดนเอาลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
เฮ้ย เราเข็นชิ้นบ้างยัง
ต้องรีบตาม
มาหน้าบ้านมาหน้าบ้าน
เราเข็นชิ้นบ้างยัง
ไป
มาหน้าบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครเข็นชีสเข็นไปก่อนนะตอนนี้ฉันต้องไปช่วยเพื่อนเอาล่ะเอาเหรียญมา
จะมาช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่คือเหรียญทองคำแท้
เฮ้ยระวัง
100%
ระวังน้ำหอมระวังน้ำหอม้
พร้อมแล วมาเด้ไอ้หนอนน้อยชาเขียวโอ้โหรู้สึกว่ามันจะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนนะนั่นน่ะ
ใช่
ใช่ไหม
มันมีบันไดทำไมพวกเธอไม่ปีนบันไดขึ้นมา
ฉันถือเหรียญอยู่เลยไงแล้ว
เออ
ฮึบ โอเคโอเคฉันปีนอยู่ฉันปีนอยู่ฉันปีนอยู่
เอ้า มันไม่ถึงวะ
เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะแบบมันจะหายตัวหรือเปล่าเดี๋ยว
หายตัว
เออ
ฉันบอมตรงนี้เอง
หายตัวไปเลยไปเลย
ฮึบ
เหมือนมันหายตัวอยู่นะ
5 4
ผมไปแล้วผมไปผมแล้วผมไป
3 2 1ปึ้ม
ผมไปหา
โอเคระเบิดระเบิดเรียบร้อยระเบิดเรียบร้อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไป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 
ไปเลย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 
เค้กกินแล้ว
ไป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 
ต้องรอจนกว่าไอ้แมวตัวนั้นมันจะซ่อมได้นะคะถ้ามันซ่อมเนี่ยมันก็จะจับวางพี่กิจได้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้หน้าที่ของฉันคือการที่เราจะไปดันชีสกันแล้วนะขอกินเค้กเพื่อเพิ่มพลังงานสักหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย มันมามันหายตัวระวังระวัง
เรียบร้อยครับผมกินเค้กเรียบร้อยครับ
ไปครับผมช่วยกันช่วยกันเค้กฉันเอาลงมาแล้วจออยู่ในห้องครัว
โอเคครับ
มาเลยมาเลยพี่ไม้เป็นไงบ้างข้างล่าง
แมวกำลังไล่อยู่
ฉันปิดเตาอบแป๊บมันสร้าง damage นะคะ เอาล่ะทำการดันชีส
ดัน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 
โอ้ยเฮ้ยแมวมา
พี่กิต
แมวมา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 
ทำใจดีๆไว้นะโอ
มันล้ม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 
้ตายแล้ว ตอนนี้พวกเราเนี่ยจะขนชีสพวกนี้ออกไปได้ยังไงในเมื่อแมวยังคงตามล่าเราอยู่อย่างนั้น
กินชีสโชว์
ฉันต้องล่อแล้วแหละ
เราดันเข้าไปแบบสุดเลยนะคะสุดจักรแร้เลย
ไปเสร็จแล้ว
ฮึบ เรียบร้อย
เอาเหรียญมาเอา
อุ้ย
เฮ้ย
เหรียญมา
โดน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 
เอาเหรียญมาเอาเหรียญมาเอาเหรียญไว้เอาเหรียญว้ายอย่า
โดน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 
โอ๊ย
เฮ้ยมันจะไปไหน จะไปไหนด้านบนรู้สึกว่าฉันจะบอมแล้วนะด้านบนฉันบอมเรียบร้อยแล้วมันไปที่อื่นมัน
แจงบอมอีกที
มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอมันหาไม่เจอ
ไปที่อื่น เฮ้ยโอเคโอเค
เอาใครเปิดประตูผมปิดประตูไว้
ฮึบฮึบ ฮึบเอาดิ
บึ้
โอ้ยโอ้ยดำดำดำพวกเราวิ่งพวกเราวิ่ง เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากเป็นไงล่ะพี่กิตอ
โอ้ช่ วย
โอ้ย
ยู่เฉยพี่กิตอยู่เฉย
ได้
เฮ้ย
หนูช่วยหนูช่วยโอ้ยโอ้
เอา โดนตีโดน
ย ของในฉากทำการตีเราเอง เรียบร้อยแล้วครับผมทำการฮิวกันเรียบร้อยเอาล่ะพี่
แบบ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 
ฮิว
ไม้ตื่นขึ้นมาได้พวกเราต้องรีบไปหาอะไร
เอาฮิวกันฮิว
ด้วย
กินก่อนเฮ้ย
ช่วยได้ด้วย
ตรงนี้มีคนเล่นปังย่าอยู่
ไหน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 เฮ้ยมีคนโดนจับนะ
คุณผู้หญิงจะเอาไม้กวาดตบเรา เรากินเค้กตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน
jubjangch โดน
ในบ้านนี้มีของเยอะจริงๆเลยนะเนี่ยฉันได้กลิ่นหนูอยู่แถวนี้คุณนายครับคุณนายตาบอดแล้วครับผมอยู่นี่ครับเอ๊ะมันอยู่แถวนี้แน่
อ้า
พี่กีดมันถือ
ว
เหมือนเขามองไม่เห็นเรานะมาแป้งเอาชีสไปใส่
ตะหลิวอยู่
วางระเบิดวางระเบิดดิวางระเบิดดิ
ไว้ในรูนี่อีกครั้งค่ะ มาเลยเฮ้ยมีคนโดนอีกแล้ว
โอ้ ย
พี่กิตคุณอย่า5 บาทคุณ5 บาทไม่ได้เด็ดขาดเลย
ผมจะ5 บาทอยู่แล้วนะครับ
เฮ้ย 5 4 3 2 1นี่แล้วนอกจากระเบิดนี้นะคะจะทำให้เพื่อนระเบิดเนี่ยมันสามารถจะทำให้โต๊ะระเบิดไปพร้อมกับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ปล่อยเพื่อนไปในตัวได้ด้วยนะคะ
คือเพื่อนเพื่อนก็ตายด้วยครับผมเพื่อนที่อยู่บน
เอา
จรวดอะ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็จะตามล่าเขาไปนี่ด้านบนด้านบนฉันถือว่าละเหรียญทองของฉัน
อุ้ยโดนโดน
จะช่วยพี่กิตอย่างได้อย่างแน่นอน ชึบ
ไปพี่กิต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 
กูโดนอีกแล้วอะไรวะ
เอาละตี เอาดิเอาดิระเบิด2
สองลูก
อันซ้อนอ่ะเป็นไงล่ะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันเอาไปแล้วมันเอาหนีไปแล้ว
โอ้โห ระเบิดลงไปแล้วระเบิดลงไปแล้ว
คือเขาจะเอาผมคนเดียว
เป็นไงเป็นไง
คือเขาต้องการอะไรจากผม
ยังรอดอยู่ไหมยังรอดอยู่ไหมพี่กิต
เออ
ยังเพราะมันเอ้ยมัน
ยังไม่เข้า
สรุปไม่มีใครดันชีไม่มีใครดันชี
ลงไป
ไม่มีคนดันชีสเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้มันลงไปด้านล่างเราต้องลงไปด้านล่างสุดทุกคน
ไป
ไป
ลงไปในท่อ
ลงไปช่วยลงมาช่วย
ผมเข้าไปในท่อ
น้ำเน่าท่อน้ำเน่า
ผมเข้าไปในท่อแล้วเข้าไปในท่อแล้ว
ผมว่าผมควรดันบ้างละ
ฉันต้องเข้าท่อตอนนี้มีคนเข้าอยู่
ผมเข้ามาผมเข้ามา
มันยุ่งกับผมทำไมไอ้นกเวน
ไปด้วย
พี่กิต
เอ้ยทำไม ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
เอ้า แล้วออกมาแล้วไม่บอกเพื่อน
รีบมารีบหนีมารีบหนีมา
ได้อย่างนั้นฉันจุดระเบิดตรงนี้เลยแล้วกันว้ายฉันโดนขังฉันโดนขัง
แม่ระวัง
ผมพยายาม
เดี๋ยวทำไมฮิวกันก่อน
คนเจอกันที่ท่อเจอกันที่ท่อ
ทำเกมก่อน
มาฮิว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 
ฉันหลอกล่อมันได้ฉันหลอกล่อมันได้
เรียบร้อย
ตอนนี้ฉันหลุดแล้วฉันหลุดแล้ว
ฮิวผมด้วยดิ
ไหนวะผมต้องปาทิ้งก่อน
เป็นการเล่นที่ลำบากหน้านะคะเราต้องเล่นแบบ
โอเค
หัวไปหางหางไปหัวตอนนี้หมากำลังไล่ตะเวนอยู่เราต้องหาของกินก่อนก่อนที่เราจะตายชรึบ
แมวอยู่ไหนแมวอยู่ไหน
ชรึบ แมวมันออกมาจากห้องอเนกประสงค์แล้วฉันคิดว่านะ
เฮ้ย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 
พวกนายเข็นชีสบ้างดิเราเหลือเวลาแค่3 นาทีเท่านั้นเอง
เนี่ย เรากำลังไปเอาอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นไปเอาชีสครับ
ด้านบนด้านบนด้านบน
ระเบิดเวล3นี่ใช้เวลาระเบิด3 วิเองนะ
อยู่ฉันหน่อยอยู่ฉันหน่อย
อยู่เหรอได้
ฮึบ
ฮึบออฟออฟออฟ
โอเค เยี่ยมมากเพื่อน
ดูท่าหิว
เฮ้ยแมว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 
เฮ้ยแมวอยู่กับเราแมวอยู่กับเรามันกินยา ยา
โอ้ my god
มันกินยา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราชี้เลยเราเอาชี้เลย อ้าวมันอยู่นี่มันหายตัว
เออมันหายตัวอยู่ก็ว่าแล้ว
หายตัวมันกินยา
Oh my god เฮ้ยทุกคนมันมีที่ไหนบ้างมันมีที่ไหนโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีมาระเบิดหน่อยเรามาระเบิดหน่อย โยนใส่มัน เออเอาเงิน
เออ
ที่เรามีเอ้ยสายเปย์มาแล้ว
อู้ระเบิดไปแล้ว
หลุดครับหลุดครับ
อู้
กิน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  แกกล้าดีมากนะไอ้แมวแกไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นกับใครผมนี่กัปตันฮุก
วางซ้ำที่
เฮ้ย นี่นะ
ฉันจะเล่นฮุก
เฮ้ยแมวระเบิดแมวระเบิดแมวระเบิด
นี่
แมวกำลังมาแมวกำลังมา
ชิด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 ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ชึบชึบ 5 4 3 2 1ระเบิด
อุ้ยเอาโอ้ยดำ
ฮะ
ระเบิดใครระเบิดใครครับ
ดำช่วยหน่อย
ระเบิดหนูเองระเบิดหนูเองเป็นไงบ้างโดนเหรอ
โดนดิ
โอ้เต็มเลย
โดนทั่วหน้าเลย
เฮ้ย
อย่ากลัวอย่ากลัวผมปาไปแล้วโอ้โหสุดยอด เอาล่ะแป้งเอาชีสไปด้านล่างแล้วนะ แป้งไม่สนใจแล้วนะเพราะว่าพวกเราเหลือเวลาน้อยมาก
คุณระเบิด คือระเบิด
เห็น
เราจะไม่ได้ออกจากที่นี่นะ
แดนนั้นอยู่
อุ้ยโดน
คือระเบิด
เล่นกับแมวเกินไปเนี่ย
โดนครับ
เฮ้ย
พี่ไม้โดนพี่ไปช่วยก่อน
ช่วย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 
นี่
35 วิ 35 วิ
ตอนนี้เรา up level ระเบิดเลเวล3แล้วนะคะซึ่งจะต้อง
เฮ้ยผมโดน
โดน
ทำการซ่อมเอาเองเฮ้ย โอ้พี่แบงค์เดินจับมาเรียบร้อยแล้วอะแต่ไม่เป็นไร
ปาดิปาดิปาดิ
ฉันเชื่อว่าทีมโจรสลัดของฉันมีประสิทธิภาพมากพอ
ไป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 
โอเค จัดไปเฮ้ยไอ้หมา
อืม
เดี๋ยวโดนไอ้หนูอย่างนี้ว่าฉันไม่เห็นนะ
วิ่งลากไปลากไปก่อนลากไปก่อนดันชีให้
นั่นแน่
ข้างบนวุ่นวายมากเลยนะคะตอนนี้แมวกำลังไล่จับตัวของ
มาจากฉันนี่แหละฉันนี่แหละ
แจงกับพี่แล้วก็พี่ไม้อยู่นะคะส่วนด้านล่าง
ฉันนี่แหละอุ้ยระเบิดใคร ระเบิดใคร
ด้านล่าง
ระเบิดผมระเบิด
หมามาครับ
โอ้
นี่อยู่
ผมโอ้โหหมามาระเบิด
โห ผมโดนผมตายเลย
ไม่เป็นไรถือว่า
พี่ไม้
หมาตีเราหนึ่งทีเราอยู่ไกลแมวอยู่เรายังปลอดภัย มาแล้วมาแล้ว
มันจะหาที่ใหม่มันหาที่ใหม่
ดันชีสเข้าไปแล้วนะเพื่อนเหลืออีกแค่นิดเดียวเหลือเวลาอีก1
ฉันจะพังมันให้หมด
นาทีกว่า โอ้โหพี่ไม้
เฮ้ย
โอ้ดีมากดีมาก
โดนจับ เก้าอี้อ่ะต่อไปให้เรียกเขาว่าโจรสลัดไม้
ทำไมออกไป
โอ้โหระเบิดใครคนเนี้ย
โอ้โห
ไอ้
แมวมาแล้วเสร็จ
คุณ
เลือดไม่มีเลือดไม่มี
พอดีเพื่อนเสร็จ
โดนระเบิด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันไปวางระเบิดก่อนเลยนะทุกคนรีบตามมานะ
รูมาแล้ว โอเคโอเค
โอเค
ระเบิดพวกคุณนี่มัน
เฮ้ยมีคนโดนจับ
มาช่วยกันมาช่วยกัน
มีคนโดนจับ
เราหยิบของที่พอที่จะใช้ได้นะคะ
ทำไมต้องจับแถว
โยนลงไปเฮ้ยโยนไม่โดนโอ้โหติดบันได
ระเบิดอะไรวะเนี่ย
นี่นะแล้วก็ปาระเบิดของเรา
jubjangch มีระเบิดไหมมีระเบิดไหม
ก็ใส่ระเบิดของเราลงไป
โคตรป่วน
ด้วย
แป๊บนึงพี่
เฮ้ยมาวางกับดักหนู
บุ้ม
เฮ้ย jubjangch เราช่วยเร็ว
โอ้ย ระเบิดแรงมาก
ไปไปไปพี่ไม้ไปวิ่งวิ่ง
นี่เอาเหรียญด้วย เอาชามเอาชามทุกคนลงมาทุกคนลงมาประตูฉันกำลังเปิดอยู่ประตูฉันกำลังเปิดอยู่
ด่วนด่วน วางระเบิดวางระเบิด
นี่นะเอาวางระเบิดวางระเบิดเร็วมากวางระเบิดเร็วมากว้าอยู่ใกล้มากเลย
ระวัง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 
เฮ้ยดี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 
ขอหาอันนั้นก่อน
มีเหรียญมีเหรียญใช้เหรียญมีระเบิดใช้ระเบิดเฮ้ยแมวลงมา
หาของกินหาของกิน
น้ำซอก
แล้ว jubjangch แมวลงมา แกกล้ามากนะไอ้แมวโอ๊ยฉันสไลด์โอ้
ผมกำลังไปผมกำลังไป
my god
ล้มมันล้มแล้วมันล้ม
กินให้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ
ใครมีระเบิดวางระเบิดเลยครับวางระเบิดเลยครับ
มันมีอะไรกินไหมเนี่ย
เฮ้ยผมล้มผมล้ม
วางแล้ว
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป
ผมล้ม
วางแล้ว
ครับเดี๋ยวไปครับ
ผมล้ม
ถ้าอยากมาตรงนี้ถ้าอยาก
เฮ้ยมีคนโดน
ขอกินครับกินครับ
เจ็บก็มา3 2 1เอ้ยเปิดแล้วครับ
รู้หมดแล้ว
ออกเลย
โอ้โห
เย้
เย้
โดนตามทั้งแมปเลย
รอบนี้ด้วย
โอ้
โอ้โหจีบีผู้ช่วย
โอ้โห
เป็นยัง
เพื่อนน่ะ
จีบีว่ะ
ไงบ้างล่ะครับผมการเป็นโจรสลัดสุดฮาของพวกเราแต่นี่เนี่ยมันเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น
โอ้ยังมีอีกอ่ะ
ครั้งต่อไปเราจะบูลลี่แมวเราจะแกล้งแมวให้มากกว่านี้
อืม
โอ้โห
โอ้สงสารแมวจังเลย
เหงานะ
กัปตันครับอุ้ยคาวบอย
โอ้
เฮ้ยตันเราเจอคาร์บอยครับผม
โอ้ตัน น่าจะหนักนะ
มาถึงก็เจอคาวบอยเลย ไอ้พวกหนู แน่จริงก็ไปเจอฉันเด้ที่ไหนครับที่ไหน ที่ห
หลังโคด
ลังเขา
หลังจะหลังโคด
Hey nu come on say.
เพราะ
หลัง
เอา
ว่าหลังคนหิน
เขาครับหลังเขา
คาร์บอยพาหลังโค
เอาละพวกเรา
โอเคนะ
ดินแล้ว
ตะเบะเลยพวกเราพร้อมออกผจญภัยสู่เรือ Going Merry
ครับกัปตัน
เย้ฮู
ครับ
โอเคครับตัน
นี่ ตันได้ดิฉันนามิเองค่ะ
คุณอย่าย่อชื่อผมได้ไหม ตันแล้วมันรู้สึกเหมือนท่ออุดตันยังไงก็ไม่รู้
อ๋อได้ครับกลับ
โอเคครับโอเคครับกลับ
กลับนี่คือกับข้าวมื้อเย็นหรือเปล่า มาแล้วดูความโดดเด่นอีกครั้งเอาละหมวกนี้ท่านได้แต่ใดมาเหมือนเอาหมวกคาวบอยมาใส่เลยเนาะ
เออเอาไปทาสีเอา
เรียบร้อยครับ
มาครับ
โอเคครับ
และด่านที่เราเจอด่านนี้นะคะก็คือด่านเรือโอ้ยเหมาะกับการเป็นโจรสลัดอย่างพวกเราจริง
ผมมาห้องกัปตันครับ
ผมเจอ EXP แล้วครับก้อนหนึ่ง
ๆไปห้องอาหารดีกว่าเพราะว่าหนูเนี่ยต้องการอาหารและห้องอาหารก็มีแมวอู้ พระเจ้า ทำไมมันถึงต้องมีแมวมาตรงนี้
อืม
ผมเจอชีสด้วย
ด้วยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันจะตายโอ้โหตายเลย
โอ้ไม่นะ
ตายเลยแมวป่า
เฮ้ย แสดงว่ามันเอาใช่ไหมอุ้ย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 
เฮ้ยตอนนี้เรามาดูฝั่งของ jubjang บ้างเฮ้ยมันโยนปลาขึ้นไปด้านบนครับหวังว่าจะล่อ
ระวังระวัง
jubjang ได้แต่ jubjang กระโดดไปแล้วโดนตีด้วยโอ้โห
ผมซ่อนตัว
โอ้โ
แซ่
โอ้เดี๋ยวอุ้ย
ห
พี่ไม้ได้ EXP
กด
แล้วชี
มาแล้ว
แทบ
สผมต้องหลบ
ถึงกับอยู่นิ่งไปเลยส่วนพี่กิตตอนนี้กำลังทำตัวเป็นประโยชน์อยู่นะครับ
พี่หาอีพีอยู่ครับ
นี่กะลาสีกิต รีบขึ้นไปด้านบนเลยแมวกำลังตามนายอยู่โอ้โหเท่ากับว่าตอนนี้มันมี skill วัวแล้วนะวัวกระทิงอ่ะคุณทุกคนระวังดีๆ
พี่ไม้ลงล่าง
ห้ามเดินทางตรงเด็ดขาด
นั่นดิครับ
ด้านล่างพี่ไม้สำรวจดูเหมือนจะไม่เจอเลยนะคะ EXP ไม่เหลือเลยอ่ะโอ้ยแต่พี่กิตกระโดดลงมาได้แล้วเฮ้ยนี่พี่กิตเมื่อกี้
6 วิเนี่ย
นี่คือ EXP ของ jubjang เก็บซากศพเขาไว้
อุ้ยโหเก็บ
เย้
โอ้ได้สอง
ไม่ทัน
เย้
โอ้ยสอง
อย่างน้อยเราก็ได้มา2 skill นะคะถือว่าใช้ได้อยู่เมื่อกี้เข้าไปในห้องอาหารเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยใกล้แมวเท่าไหร่เราเดินเข้าไปห้องอาหารอีกครั้งดีกว่า
เยี่ยม คุณจะไปใกล้แมวเหรอครับ
ไม่อยากไปไงเราหาจุดเลี่ยงไงเลี่ยง
อ๋อ
ผมได้ชีส
แมวโอ้โหมาถึงตอนแรกก็ต้องทุบของที่จะทำให้เราตายซะก่อนนะคะนั่นก็คือระเบิด
ใช่ครับ
จรวด3 2 1ไปบัม
คือรู้เลยว่ามันหายตัวแน่มันหายตัวแน่นอน
โอเคผมเจอชีสแล้ว
ใช่คิดว่ามันหายตัวระวังนะ
หรอ ฉันว่าถ้ามันหายตัวมันน่าจะอยู่ข้างบนน่ะแหละอยู่กับพวก jubjangch อ่ะ
ใช่เพราะเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย jubjangch jubjangch
นั่นไงนั่นไง
จริงป่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
jubjangch เจ็บ
เฮ้ย
อุ้ยวัวกระทิง
เอาล่ะ
เฮ้ยผมโดนวัวกระทิงชุด
พี่ไม้กะลาสี jubjangch เรียกเราแล้วโอ้หน้าที่ของกัปตันเราต้องช่วย
ไปกับปิตัน
ไปกันไปไปกันไปไป
เดี๋ยวผมนำเองตัน
เฮ้ยโอ้โหผมเจอวัวกระทิงมันอยู่ข้างล่าง jubjangch โดนไปแล้ว
ช่วยผมด้วยตัน ช่วยด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกัปตันกำลังมา
ตัน
มาแล้วครับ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  โยนเข้าไปดิโยนเข้าไปดิโยนเข้าไปแบบนี้แล้วก็ช่วยชีวิตเอาตายแทนตายแทนนี่คือศักดิ์ศรีของกัปตันนะครับผมกัปตันอย่าง
เอ้า
ผมไปช่วยคุณเองคุณตัน
เราต้อง
ระวังกระทิงระวังกระทิงระวังทิ้ง
แล กชีวิต
ระวังทิ้ง
ช่วยตันช่วยตันก่อนช่วยตัน
เราต้อง stun ด้วยเหรียญทุกคน stun ด้วยเหรียญเอออย่างนั้นอย่างนั้นช่วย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 
มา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 ออกมาออกมาออกมา
ช่วยเราวิ่งช่วยเราวิ่งเอ้ยทำไมวิ่งไม่ได้ทำไมวิ่งไม่ได้โอ้โห
คุณล้มไงคุณล้มไง
วิ่งไม่ได้แถมยังโดนกระโดดเอ้ยมันเมามันเมาอยู่ เอาละครับตอนนี้รู้สึกว่าแมวเมามากๆเลยนะครับเฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะเอ้ยวางอีกวางอีกวางอี
เอา
เฮ้ยคว้างนี่คว้างนี่คว้างนี่
กวางเข้าไปวางเข้าไปใครมีระเบิดใครมีระเบิดวางเอ้ยโอเค
คว้างแล้วคว้างแล้ว
thank you มากเพื่อนโอ้สุดยอดมากเลยกะลาสี
ไป
โอ้โห
ของข้า
ไปไปไปปล่อยวัว
กะลาสีของ
เฮ้ยแต่ไม่โดนแต่ไม่โดน
เดี๋ยวจรวดอันนี้จะตายแล้วนะ
ข้า เจ้าคือลูกน้องที่ดีที่สุดของฉันเอ้ามีพี่ไม้ติดอยู่ทุกคนไปช่วยพี่ไม้ก่อน
ต้องลงโดยด่วน เออ จรวดอันนี้คือไม่ได้นะ
พี่ไม้โดนอีกทีไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ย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 ต้องทำให้หลุดต้องทำให้หลุด
รีบไปรีบไปไปห่างไปห่าง
ทำให้ไว ถ้าทำได้จะให้ชีสหนึ่งก้อน
ถอยห่างถอยห่าง
อ่ะครับผมเรา
ผมไปแล้วครับ
หยิบเหรียญไว้ก่อนนะคะเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวแล้วก็ดูชีสอันที่สองด้วยเราจะไปที่ไหนบ้างทุกคนใครเจอ
อู้ หมานี่มัน
เก้าอี้นะทำการระเบิดไปเลยนะ
ได้
ได้เลยจัดไปครับผม
ครับตัน
ระเบิดไปเลยทุกอันเลยเพราะ
ได้ครับ
โอเค
ว่าฉันคิดว่ามันตามฉันอยู่ว้า
ได้ครับ
โอเคโอเคอาจารย์
พี่แป้งระวังออกมาจากทางนั้น
ฮู้
วิ่งนั้นคือตายเลยอย่าไปตรงนั้น
ฮู้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห ช็อตนี้เป็นช็อตในตำนานบอกเลย
ผมดันชีสอยู่
เมื่อกี้ผมโยนขึ้นไปด้านบนว้ายโอ้โหแล้วมันดันโดนเราจะปลุกชีพหมาขึ้นมาหมาช่วยหน่อยหมา
โอ้โห กระทิง
อุ้ย
เอานั่นไงมีหมามีหมาจริงๆด้วย
ไม่ฟัง
หมาของจริง หมาของจริงได้เห่าหอน
เฮ้ยผมโดน
ครับ เฮ้ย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 พี่กิตโดนได้ไงพี่กิตโดนได้ไง ด้านบนตอนนี้แมวโซนชีสนะคะเขารู้ว่าชีสอยู่ตรงไหนเราต้องรีบไปช่วย
ผมจะไปดู ห้อง ข้างล่างสุด
กะลาสีกิต มาผมมาแล้ว
ระวังวางกับดักครับกับดัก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 
มันไปกับดักอย่างนั้นเหรอ
ปลาเลยครับปลาของใส่เลยกับดักอ่ะ
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยซับตรงนี้หน่อยมาช่วยซับหน่อย
ได้เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงไป
มาเลยมาเลยมาเลยเราต้องการสองคนเราต้องการสองคนไปพวกเราช่วย
เฮ้ยมันเพิ่ม damage มันเพิ่ม damage
อุ้ย
นี่แน่โอ้
กระทิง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 
my god ทำไมผมโดนล่ะ
กระทิงไง
เฮ้ยช่ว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 ยพี่ไม้ก่อนช่วยพี่ไม้ก่อน
เฮ้ยพี่ไม่ได้ติด
เฮ้ยพี่กิตพี่กิตช่วยพี่กิตช่วยพี่กิต
ตันจะไปช่วยเรานี้
เร็วเร็วเร็วเรามาช่วยกัปตันด้วยช่วยกับโอ้โห โอ้โหมันซ่อมโอ้โหมันซ่อม
พี่กิตฮิวก่อนฮิวฮิวฮิว
ไม่ได้แล้วฉันเหลืออีกแค่9 วิ
เดี๋ยวพี่อ๋อ
เฮ้ยไอ้แมวไม่รักดีไอ้แมวไม่รักดี
ไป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 ด่วนเลย
ไอ้โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากลูกน้อง ลูกน้องสุดที่รัก
ดันดันดัน
ลูกน้องสุดที่รักมาตามฉันมาลูกน้องสุดที่รัก
เออ
ไปพังเก้าอี้เลยไปพังเก้าอี้รอไปพังเก้าอี้รอพี่แป้งบินเลยรอบเนี้ย
พังพังเลยพังพังพังให้หมดพังพังโอ้ยฉันจะกระทิงกระทิงกระทิง
โอ้ ย
อุ้ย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 ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะคือท่อไหนก็ได้ที่พอจะทำได้พังเก้าอี้เลย
เออพังพัง
หนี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 
พังพัง พังพังไปโอเค ลูกน้องช่วยฉันหน่อยจูบิ
โอ้โห
เฮ้ยใคร
ฉันกำลังโดน
เธอ
โดนฟาดใครโดนฟาด
ฉันกำลังโดน
แบเบอร์กัปตัน
ฟาดฉันโดนฟาด
โอ้โห ความรักของลูกน้องที่มีต่อกัปตันของเขานะครับผม
ไปกับตอนไม่ไปหาข้าวกิน มาเร็ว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 
นี่ ฮิวก่อนฮิวฮิวทำการสาวเข้าไป สาวหางหนู
เฮ้ยมันมาเอาเหรียญก่อนเอาเหรียญก่อน
เฮ้ย
พร้อมเดี๋ยวมันมา
แน่ใจเหรอ
ว้าย
เฮ้ยมาจริงด้วยมันมาพร้อมกับไม้ตียุง
มันมาพร้อมไหม
ไม้ตียุงร่วมมือ
ระวังนะไม้ตียุงนี่นั่นเลยนะ
เฮ้ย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 โอ้โห
ผมได้ชีสอยู่ผมได้ชีส
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
น่ากลัว มาก โอ้
ผมได้ชีส
ช่วยด้ว
ผมกลับมาที่เดิมพร้อมกับการผลักชีสอีกครั้งหนึ่งตอนนี้แมวอยู่โซนด้านล่างนะคะชั้นดาดฟ้าเรือ
ย
แล้วชีสอันที่3กำลังจะเปิดขึ้นมาเราเหลือเวลาแค่5นาทีกับการขนชีสเข้าไปในรูของเรา ฮึบเรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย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 
เฮ้ยโอ้ยผมโดน
การ ระเบิดอันไหนที่มันมีระเบิดให้หมด
พี่กิต
เฮ้ยต้อง
ระเบิดให้หมด
พี่กิตโดนที่เดิมที่เดิมไปที่เดิม
บันได
ชึบ
เฮ้ยมันลงไปล่างมันลงไปล่างมันลงไปล่าง
ฉันเอาแล้วนะฉันเอาชีสอันที่2อันที่3อันที่4
ไอ้สี่
ฉันเอาชีสอันที่4มาแล้วเพื่อนทุกคนทำใจดีๆไว้
ไปช่วยพี่กิตก่อนไปช่วยพี่กิต
ไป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 
โอ้ย
ใจดีๆไว้อย่าตายนะอย่าตายอย่าตายห้ามตายเด็ดขาด
มันเอาแส้ มันเอาแส้ฟาด มันเอาแส้ฟาด
ความหวังของทุกคนอยู่ที่เราเราต้องรีบ
โอ้โห
โอ้
เย้ย
กูไปแล้วกูไปแล้ว
โหระเบิดไปเลย
ไปพี่กิตไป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 
ระเบิดไปเลย
โอเคกำลังดันอยู่ข้างล่างเป็นไงข้างล่างเป็นไง
เจ็บ
ก็รู้สึกสนุกดี
สาหัส สาหัสสากัน
สาหัสมาก
โดนทุกคนโดน
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อุ้ยเฮ้ยมันเอาแส้เคี้ยน
รู้สึกสนุกก็ได้เหรอ
เฮ้ยมันเอาแส้เคี้ยนวางระเบิดดิวางระเบิดดิ
วางเลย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 
มันจับใครไปอีกแล้วเนี่ยมันจับ evagamer ไปอีกแล้วโอ้โหเราเหลือชีสอยู่แค่2ชิ้นสุดท้ายนะคะ กับช่วงเวลาที่แสนเศร้าว่ายหมามา
เอาดิวะเอาดิวะ
เฮ้ยแป้งวางระเบิดยังวางระเบิดยัง
พี่แม่ระเบิดพี่แม่ระเบิด
ระเบิดเหรอข้างบนเหรอระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยมันที่เดิม ทางลงทางลง
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมันโดนกันที
เฮ้ยหลุด
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาออกมาพี่กิตออกมาอุ้ย4 3 2อุ้ย
โอ้ยโดน
ไม่ พี่กิตไม่พี่กิตไม่พี่กิตไม่
วางระเบิดดิวางระเบิดดิ
นี่แหละเอ้ยนี่วะ
ระเบิด
ไอ้
ระเบิดไป โอ้โหพวกเราดีมทีมมากเลยอ่ะบอกตรง
โอ้
บอกตรง
เฮ้ยมัน
พี่ไม้โดนพี่ไม้โดนตาม
ไม่โดนไม่โดนพี่ไม่โดน
จะใช่ผมโดนรัวๆผมโดนรัวๆเลย
โอ้ พี่กิตโดนอีกแล้ว
เอามันหายตัว
เอานี่ไปเลยช่ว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 ย ไปไปไปเพื่อนไป
โอ้ยเอา
โอ้โห มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
กระทิง มา
ทิ้ง
มันอยู่ตรงนี้
ทิ้ง โอ้โหแมวตัวนี้มันเอาจริง
โอ๊ยช่วยด้วยไม่ได้แล้วบินเลยบินเลยบินช่วยด้วยป๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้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  อย่าทำเพื่อนอย่าทำเพื่อนอย่าทำเพื่อน
ใครก็ได้ป๋า
โอ้ยโดนอะไรเนี่ย
jubjang มา jubjang มาโอ้โหบอกเลยว่าทีมนี้อีสปอร์ตทีมนี้อี
เอ้าผมไปไหน
อีสปอร์ตตรงไหนวะ
สปอร์ต
โอ้ยกูเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
กินกินกินเราต้องช่วยเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อนให้ได้
พี่ระเบิดพี่ระเบิดระเบิด
ปาให้โดนปาให้โดน
ระเบิดด่วนระเบิด
ปาให้ดีปาให้ไวถ้าปาได้
โอ้ย
ระวัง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 
ให้ล้านหนึ่งเฮ้ยหนูได้แข็งแกร่ง หนูได้แข็งแกร่ง
ไม่ไหวแล้ว
รอแป๊บนึง
ผมตายผมตายผมโดน
อย่าพี่ไม้อย่าตาย
ช่วยพี่ไหมช่วยพี่ไหมโอ้ย
ไม่พี่ไม้ห้ามตายเด็ดขาด
ไปเลย
พี่ไม้ห้ามตายเด็ดขาด
ไอ้เงี้ยไปเลย
เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินการฆ่าแมวในครั้งนี้
คุณ
ฉันจะทุบมัน เฮ้ยใครว่างอยู่ไปดันชีสไปดันชีส
เราควรดันชีส
ไปดันชีสเลยไปดันชีสเลย
โอ้ยแป๊บนึง
ส่วนตัวข้านี้เป็นหนูบึกบึน กัปตันบึกบึนมาแล้ว
กัปตัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันตีแรงอ่ะมันตีแรงมันอัพมาตีแรงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันน่าจะมี perk แหละมาถ้ามันอยู่ในช่วง
เฮ้ยแป้ง
ulti ของมันอ่ะมันจะตีแรงมาก เฮ้ย
คุณกว้างลูกกอล์ฟ
เอาเหรอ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 ไอ้น้อง
ไม่
ไม่ต้องคว้าง
เฮ้ยอย่า
ไม่
โอ้โหโดนไม่
โอ้โห my god
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที มันกำลังจะกลับไปที่เดิมมันกำลังจะกลับไปที่เดิม
ตะกี้กำลังจะตายตะกี้กำลังจะตาย
เฮ้ยบายบาย
นี่ได้คุณนี่ได้คุณนี่ได้นี่ได้
จุดที่เราโดนเฮ้ยไปช่วยพี่กิตไปช่วยพี่กิตช่วยพี่กิตช่วยพี่กิตเอาป้า โอ้โห
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห พระเจ้าช่วย
หัวมันกระทิงกระทิงกระทิงมากระทิงมา
โอ้โหไปหมดไปหมดไปหมด
เฮ้ยเอาไปโดนตายเลย
อุ้ย
โอ้ยโอ
อีส้ปอร์ตเลยวะเนี่ย
jubjang พี่กิตคุณต้องสู้
สู
คุณต้องทำให้ได้ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
้ไปอ่ะ ในที่สุดแล้วพี่มันคือที่สุดแล้ว
ข้างล่าง ข้างล่างดันชีส ดันชีสดันชีสก่อน
โอ้โหยังต้องดันอีกเหรอ
ดันชีสนิดเดียวดันชีสนิดเดียวตรงนั้นเหลืออีกแค่นิดหน่อย
โอ้ยมันเอาแส้ฟาด
โอ้ตะกิดโดน
โอ้
อ่ะ
โห
ผมเอาแส้ฟาดไม่ไหวอ่ะ
กระทิงมากระทิงโอ้ jubjang หมอบแล้ว jubjang หมอบคลานแล้ว
พี่กิตดึงเรือไปช่วยพี่กิตยังไปช่วยอยู่พี่กิต
โอ้
พี่กิต
ยังไปช่วยอยู่
สถานการณ์พี่กิตเป็นยังไงบ้างโอ้โหสถานการณ์
โอ้ยโคตร
โอ้ย
แมวกิน
เหนื่อยเลยไม่ไหวแล้วครับ
สายตาว่องไวนะคะสายตายาวนะคะ
มันดื่มสายตายาว มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
จุ๊บแจงต้อง
มันแซ่เคียน
jubjang ระวังนะ
แซ่เคียนเทียนลน
มันเอาแส้เคี่ยนเฮ้ย
นี่แสเขียน
แซ่เคียน
โอ้
ไม
แซ่เคียนเทียน
โดด
่
ลน
แล้วอะผมโดดหนีมันแล้ว
โอ้โห ไม่จริงนะ ไม่จริง
เราต้องหลุดดิเราต้องหลุด ต้องรอด
jubjang ไม่จริง
ผมโคตรเหนื่อยเลยผมไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยมันปานกมันปานกนกจะฆ่ามันนกจะฆ่ามัน
นก
มันกลับมาหาพี่กินอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับกับดัก
ได้ตีมัน
นกทุบอ่ะ
นะคะ
โดนนกทุบ
โอ้ และแล้ว
ตายหมดวะเนี่ย
โจรสลัดกะลาสีเรืออย่างพวกเราก็โดนแมวจับกินจนได้ ขอไว้อาลัยให้กับกะลาสี
โอ้
jubjangch และกะลาสีอีวา
bye bye เราบินแล้วนะ
แล้วเจอกันบนสวรรค์นะ โ
เย
แย่ครับ
้
ห
กัปตัน
บอกเลยว่าตานี้เป็นตาที่สนุกมากนะคะทุกคน
โอ้ตัน ถึงจะ
แพ้แต่เพลิน
คือแบบ
แพ้
นะฮะ
เราช่วยกันจนแบบ ไส้ติ่งเราจะแตกแล้วอ่ะ
นั่นดิ
คุณจะเส้นติ่งแตกเลยครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าถือเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะคะ
เฮ้ยแต่แมวเขากดถูกใจปะ แมวกดถูกใจพวกคุณปะ
กดครับแมวกดถูกใจพวกผม
ไม่รู้กัน
แมวคงคิดว่าแบบหนูพวกนี้แอบแซบ
แอบแซบเหรอวะ ไม่ได้นะ
<laughs>
แซ่บ
ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการเป็นโจรสลัดของหนูน้อยนะคะอันนี้ก็มาเป็นโจรสลัดกันทั้งทีมเลยนะแป้งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นตัวป่วนโจรสลัดทั้ง4ตัวเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยต่อการดันชีตด้วยการช่วยเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่า
ใช่
สายตัวนี้มันเป็นสายแบบโจมตีอย่างเดียวนะคะอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องของการหนีรอดอะไรมากนะก็แป้งคิดว่าเอาเป็นสักประมาณสักปาร์ตี้สัก2ตัวก็น่าจะโอเคเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
งั้นยังไงวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
ครับ จุกรู
มาสี่คนสู้ยังไงเนี่ยโอ้
โอ้โห กัปตันต้องสละเรือละ
<laughs>
ใช่ตันไม่ช่วยเลยตันไปก่อน
ตันทิ้งอ่ะ
โอ้โหคุณไปดูเลยย้อนไปดูเลยผมไม่ช่วยอะไร
เดี๋ยวคุณดูของผมเดี๋ยวคุณดูคลิปผม